ก็ นะครับ กำลังกินข้าวกันอยู่นะนี่นะ นี่นะครับ FC เจ้าดำกินข้าวนะครับเตี้ยนะครับอยู่คนละมุมกันนะครับ คนละมุม เตี้ยแล้วกินอืดช้าเหลือเกินนะ วันนี้ คนละถ้วยกันทีเดียวนะแบ่งกันเลยนะครับ แยกกัน ให้คนละถ้วยนะ ไม่ต้องกินแบบถ้วยเดียวกันนะ นี่นะครับ FC แบ่งกันคนละถ้วย ไม่ต้องแย่งกัน นี่นะครับตั้งไปแล้วนี่นะครับถ้วยหนึ่งนะฮะ เหลือแต่ข้าวเปล่า นี่ เหลือแต่ข้าวเปล่านะครับ FC นี่นะครับ ถ้าเตี้ยเขากินช้าเหลือเกินนะ นี่นะครับ เมื่อวานนี้เจ้าดำ กินแบบ ไม่ให้เหลือเยื่อใยกันทีเดียวเนาะ กินแบบไม่ให้เหลือเยื่อใย นี่นะครับไม่ให้เหลือเยื่อใยทีเดียว วันนี้ก็เลยแยกเอาเป็นสองถ้วย นะ จะมาแย่งแล้วนะครับเจ้าดำ เริ่มคืบคลานมาแล้ว กินของตัวเองหมดไปแล้วอ่ะ ฮะ หมดไปแล้วก็พอได้ละมั้ง พอได้ละมั้ง ฮะ ก็คนละถ้วยแล้วไง ฮะ คนละถ้วยกันแล้วไง ฮะ คนละถ้วยกันแล้วไม่ใช่เหรอ พูดเข้าใจไหมเนี่ยคนละถ้วยกันแล้วแบ่งกันแล้วเมื่อวานให้กินก่อน แล้วเหลืออะไรเหลือข้าวเปล่าๆให้เตี้ยกิน ฮะ รู้หรือเปล่าเนี่ย เตี้ยก็กินอยู่นะ นี่ นะครับเจ้าดำนะครับเนาะ เตี้ยเขากินแบบมารยาทนะกินค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะ กินไปเรื่อยๆไม่รีบเขาว่างั้น นี่นะอากาศก็หนาวอีกแล้ววันนี้ เจ้าดำเจ้าดำ กินไม่รู้จักอิ่มเหมือนกันนะกินคนละถ้วยนี่ก็ไม่พอด้วยนะ ให้กินก่อนก็ไม่ได้นะกินก่อนก็เหลือแต่ข้าวเปล่าๆอันนี้ยังเหลือข้าวเปล่าๆเลย กินเสร็จแล้วก็เหลือแต่ข้าว แบ่งกันพอๆกันนะ ให้แบ่งพอๆกันนะครับ นี่นะครับเจ้าเตี้ยนะครับเนาะกินข้าวหมดแล้วนะครับ นี่ก็เหลืออยู่หน่อยนึงไม่มากินนะเตี้ย ฮะ ไม่มากินแล้ว อือหือ ทำไมอ่ะ อือหือเดี๋ยวไปดูที่นอน เดี๋ยวไปดูที่นอน นี่ ที่นอนเขาแล้วโอ้โหดูไม่จืดเลยนะครับนี่ ที่นอนเอาที่นอนมาให้ก็ไม่นอน ดูสินั่นเอาที่นอนมาให้ อย่างดีนะก็ไม่นอน ไม่เข้าใจแล้วไปนอนที่กองไม้นะโอ้ไม่เข้าใจจริงๆเตี้ย นู่นน่ะจะไปกินอาหารอีดำนะ ดำที่มันเหลือแล้วนะครับ นี่ ดูสิ ดูสิครับนี่นะเนาะบรรยากาศ หนาวอีกแล้วหนาวทุกวันช่วงนี้นะ ดำก็กิน ข้าวเหลือแต่ข้าวนะใช่ไหมดำฮะ เหลือแต่ข้าวใช่ไหม ไหนมาดูสิ นี่มึงเหลือแต่ข้าวเลยนะมึงนะ ใช่ไหม มึง มันจะพออิ่มไม่เป็นนะก็มึงอ่ะฮะ ไปแล้วมึงอ่ะ เออ นี่ไปแล้วไปกินของเตี้ยแล้วดำอ่ะดูที่น่ะ เออ โอ้โห ฮะ แน่นอนจริงๆดำเนี่ย ไม่พอกินหรอกมันต้องกินกระทะใบบัวไอ้ดำเนี่ยต้องกินขนาดเยอะๆขนาดนั้นเลย เออแค่นี้ไม่พอมัน ฮะ ดูให้นะ มันฟาดไม่เหลือเหมือนกันแน่นอนจริงๆเจ้าดำ เออ มันจะกลายเป็นเลี้ยงปัจจุบันจะกลายเป็นเลี้ยงหมาสองตัวแล้วนี่ไม่ใช่ละมั้งดำ เออ จะเลี้ยงตลอดไปก็ไม่ใช่ละมั้งดำ ฮะ ดู กินให้หมดซิข้าวเหลือก้อนนึงเนี่ยเอออย่าให้มันเหลือ กินให้หมด โอ้โห กินให้มันหมด เสียดายมัน แน่นอนจริง ใช่ไหมเนี่ย นี่นะครับ FC ดูเอานะครับกินเอ็มแล้วก็นะ ถ้วยเทยไม่ล้างแล้วคราวนี้นะต่างคนต่างไปแล้วโอ้ยสบายจริงๆเนาะ สบายจริงๆอ่ะคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ